ครับ โอ้ยรถมันแห้งครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้องแซงกันขึ้นไปบ่ต้องแซงกันขึ้นไปนี่เห็นป่ะนี่โอ้ยตายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาเดี๋ยวจะ พาไปดู บรรยากาศการจราจรนะครับ ที่โนนดินแดง ก็คือตอนนี้ผมอยู่ทางเข้าเขื่อนลำนางรอง เจ้าหน้าที่โอ้โหนี่คืออะไรเอ่ย เราวิ่งขวาไม่ได้เพราะว่า รถเยอะเจ้าหน้าที่ต้องปิดตรงนี้ไว้ วันที่2นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมกลับไปดู เดี๋ยวอันดับแรกผมต้องขึ้นมาอยู่เลนนี้เพื่อที่จะกลับรถก่อนนะฮะ แล้วก็ ไปดูว่าหางแถวอยู่ตรงไหน ตอนนี้ที่แน่ๆการจราจรสะสมแล้วแหละ ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์บนทางหลวงหมายเลข348ช่วงเทศกาลปีใหม่ นี่ก็คือการจราจร รถกำลังจะลงไป เขาช่องตะโกนะครับ ปริมาณรถ ถือว่าเยอะมากเลย ดูปริมาณรถโอ้อยู่ในปั๊มโนนดินแดงปั๊มขาเข้ากรุงเทพ นะฮะ ถือว่าหลายนะคุณอ่ะโอ้โหตอนที่แน่ๆเดี๋ยวไปดูหางแถวก่อน เดี๋ยวไปดูหางแถวก่อนนะครับ โอ้โหนี่ ปริมาณรถ ช่วงเวลาที่ผมถ่ายคลิป4 โมงเย็น4 โมงแลงครับท่านผู้ชมปริมาณรถนี่อยู่โนนดินแดงหน้าปั๊มปตท.รางนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะขี่ตรงไปว่าหางแถวฮอดใดแล้วอยู่มองไหนเดี๋ยวก่อนอื่นเติมน้ำมันก่อนเพิ่งซ่อมเสร็จก็เอามาถ่ายรีวิวถนนเลยท่านผู้ชมเติมน้ำมันก่อนไม่มีน้ำมัน รถผมมีน้ำมัน ครับเติม91 100เสร็จแล้วโอ้เต็มถังเลยครับ100
พยายามเดินนะ ว่าง
เติมเสร็จแล้วออกไป ล้อมันไม่ค่อยนิ่งไงท่านผู้ชม บุ๊บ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 การจราจรตอนนี้ โหต้องบอกว่า ปริมาณรถนี่เยอะมากๆเลย ครับ ดูครับ ที่สวนทางกับเรามาก็คือ กำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมโอ้โหรถหลายอีหลี นะ ผมก็บอกว่ารถหลายอีหลีอีหลอ ปริมาณรถมาจากหลาย ๆ ที่มารวมกันที่โนนดินแดงไม่ว่าจะเป็นมาทางจากอำเภอปะคำนางรองนะครับแล้วก็ละหานทรายบ้านกวด ก็เลยรถจะมารวมตัวกันอยู่นี่หลาย เดี๋ยวผมจะรีวิวขึ้นไปทางอำเภอละหานทรายนะครับผม แบบเราต้องมากลับตรงนี้ ซึ่งมาจากทางประคำนางรองก็เยอะไม่แพ้กัน ขอผ่านนอ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางละหานทรายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะฮะพาไปเบิ้งพาไปเบิ้ง โอ้โหโอ้ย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  เจ้าคือขึ้นมาแนวนี้ ขึ้นมาแนวนี้ก็ ต่ำกันทันแล้ว เพราะว่าวิ่งไปยังไงก็ มันต้องวิ่งตามกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ถ้าจะขึ้นมาแบบนี้ก็อันตรายอันตรายนะฮะ บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า หารถ10 ล้อเขาเหยียบใส่เฮ็ดจังไหนตกถนนคุลืนเลยเหรอ นะฮะถึงส้มปล่อย การจราจรรถก็ยังมาเรื่อยๆนะครับรถมาเรื่อยๆ นี่ท่านผู้ชมรถมาเรื่อยๆครับ วันที่2 มกราคม 2565 อัปเดตให้ดูบรรยากาศ เรื่องราวบนท้องถนนนะฮะว่า ปริมาณรถนี่ เยอะมากน้อยยังไงนะฮะ มาได้เรื่อยๆ ถ้าไม่ปาดไม่แซง พวกปาดไม่แซงกันติดนะเรารถก็จะแล่นได้เรื่อยๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่า รถจะมีปริมาณมาก แต่ก็เอาโอ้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 ผมตกถนนได้นี่เจ้าเอ้ยโอ้โห สุดยอดอีหลีเจ้าเอ้ย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้แบบนี้อันตรายนะเพื่อนร่วมทางครับอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ แต่ความใจหายอันตรายงำ <laughs> โอ้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเฝ้าไปก็ไปติดอยู่เขาจังตะโกห้าพลาดมาตายกับไปบ่ฮอดปลายทางได้พี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นไหมเพื่อนๆเขาก็ขับมาเรื่อยๆครับไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับจะเฝ้าขนาดนั้นเฝ้าขนาดนั้นก็น่าจะมาตั้งเมื่อวานหรือเมื่อก่อนบุตรเนาะ เอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย นี่ก็ยังอยู่ใน เขตอำเภอละหานทรายอยู่นะครับไปอยู่โนนดินแดงตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปทางละหานทราย นะครับบนทางหลวงตรงนี้เป็นทางหลวงหมายเลข2120แล้วครับท่านผู้ชม รถก็ยังมาไม่ขาดสาย มาเรื่อยๆนะฮะมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแต่ก็อย่าเลื่อยขึ้นมาเลนนี้เด้อ ไหลขึ้นมาเลนนี่คอย ไปว่าเป็นเหลือแต่ซากเด้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะนี่ ติดอะไรข้างหน้าติดอะไรติดนี่ยังข้างหน้าติดนี่ยัง อ๋อติดแบบนี้ดีเองพี่น้องขึ้นมาแบบนี้เห็นบ่ รถเพื่อนๆเขาจะไปยังไงล่ะครับพี่น้องโอ้โหเนาะนี่เห็นบ่ นี่เบิ้งเอาเบิ้งเอารถไถเนี่ยเบิ้งเอา เบิ้งเอา นี่ครับ ครับ โอ้ยรถมันแห้งครับ ครับไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้องแซงกันขึ้นไปบ่ต้องแซงกันขึ้นไป นี่ครับรถติดเพราะอย่างนี้แหละพี่น้องนี่เห็นป่ะนี่โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วเห็นแบบครับแบบซี่นี่ตายแล้ว ขับขี่ปลอดภัยเด้อใส่หมวกกันน็อกพร้อมนะ ไปเรื่อยๆต่อแถวกันขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ฮะโอ้โห รถติดเพราะอะไรเพราะหลังจากเมื่อสักครู่ไปมันก็โล่งแล่นได้สะดวกพันท่านผู้ชมแต่ติดเพราะว่ารถ เพื่อนเพื่อนร่วมทางที่เห็นแก่ตัว บีแซงขึ้นมาแล้วก็ปาดเขามันก็เลยเห็นให้การจราจรนี่ติดอย่างที่เห็นนะ มันบ่มีหยังบ่มีหยัง พอลงไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆบ่ติดบ่ติดแบบเนี่ยหลายคนเขาจะติดอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้เจ้าหน้าที่ต้องมาอำนวยความสะดวกแล้วนะเนี่ย มาไหมโอ้เจ้าหน้าที่มีอยู่นะฮะ เจ้าหน้าที่มีอยู่ ครับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยได้พี่น้องเด้อ เพจถนนไทยแลนด์อัปเดตให้ดูช่วงเย็นๆวันที่2รถหลายอิลิอันนี้บอกยอมรับว่ารถหลายอิลิ เนาะ แซงขึ้นมาเจ้าคิดว่าเจ้าแซงไปแล้วเจ้าจะเฮ็ดจังไหนต่อเอาถ้ารถ สมมติแบบเจอรถแบบ10 ล้อเขาไม่ยอมนะเขาดันรถเจ้ามุนมาเลยได้ยังสินะก็ฝากนะพี่น้องเนาะเคารพกฎจราจรขับขี่อย่างปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกให้ โอ้ นี่ก็ 4 โมงเย็น ผมว่าคืนนี้ทั้งคืนแท้ๆ พี่น้องครับ ขี่ขับรถกะง่วงกะพัก เมื่อยกะจอดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หางแถวอยู่ไสล่ะ พี่พอหางแถว หาหางแถวก่อน อันขี่มอไซค์ใส่หมวกกันน็อกเด้อ บักหลาเด้อ เห็นไหม ติดนี่ไม่ได้ติดอะไรครับ พอถึงโนนดินแดงถนนโล่งโล่ง โล่งอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง อันติดนี่ก็ติดย้อนเบียดกันขึ้นไปแล้วก็ไปแซงเขาอะนะ มันก็เลยติดพี่น้อง ตรงนี้เป็นทางหลวงหมายเลข 2120 ช่วงละหานทราย ตัวนี้อยู่ในเขตอำเภอละหานทรายแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมพาไปดูหางแถวก่อน หางแถวนี่อยู่ไหนเนาะ ยังไม่ได้เห็นหางแถวเลย โอ้ รถคันนี้เท่แต่วะ โอ้ ยังไม่เห็นหางแถวเลยนะฮะ เนี่ย ติดเพราะขึ้นมายันอย่างนี้ ถนนมันมีสองเลน ว่าถนนมีสองเลนครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้แหละ นี่ มันติดอยู่จั่งซี้แหละครับ เห็นบ่ นี่แหละครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ในคลิปก็เอาพิจารณาเอา เจ้าของขับมาขึ้นเลนแบบนี้ก็อันตรายและทำให้รถติด เพื่อนๆ ก็ติดไปด้วย เห็นไหม โอ้โห ยังล่ะ โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วนะ โอ้ ติดคักติดแน่วะ เอ้า